เมนูวันหยุดค่ะ ต้มเส้น ต้มเส้นไวไว คือต้มเส้นหมี่ของเรานี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวมา มากินนำกันค่ะ เส้นก็แช่น้ำไว้จักหน่อยเพื่อที่จะให้มันอิ่มตัวจักหน่อยหนึ่ง ผักชีเตรียมไว้แล้วค่ะ เมื่อเอาโครงไก่ใส่แล้วจ้า ใส่แล้วมันให้มันเดือดเดือดเด้อ จั่งเอาโครงไก่ลงนี่ ถ้ามันเกิดฟองแบบนี้ เราก็ตักออกนะคะ ถามว่ามันกินได้บ่ มันก็กินได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามันอาจสิบ่งาม มันสิเป็นคราบ เราเลยต้องตักออก ให้น้ำมันเดือดคักคักพู้นล่ะค่ะ กะว่า ไก่เราสุกแล้ว เราจั่งเอาเส้นลงค่ะ ยิ่งต้มไปโดนโดนมันแฮ่งสินัวค่ะ เพราะว่าน้ำกระดูกไก่มันสิออก เอ ได้เวลาแล้วก็สิเอาเส้นลงเท่านั้นแหล้วจ้า ใส่ไปโลดจ้า เราเฮ็ดกินเอง หม้อก็หม้อเรา บ่แม่นหม้อผู้อื่น ผู้ลางคนเพิ่นให้เฮ็ดแล้วเพิ่นก็ยุบลงเลย แต่ว่าอันนี้ คันจั่งซี้คือปิดแก๊สแล้วก็ยกลงได้เลยค่ะ อย่าให้มันเดือดคักเด้อค่ะ เดี๋ยวเส้นเราสิเปื่อย ปิดแก๊ส ยกลงได้เลยพร้อมเสิร์ฟค่ะ